เมนูใหม่ของแม่ครัวหัวร้อน ไปสามสอง เจาะไข่แดงเลย
มันซึมแล้วเนี่ย
อุ้ยมีไข่ด้วยมีไข่
ดัน
เป็นวิถี
ผู้ใหญ่เปิดก่อนแน่ อืม
แล้วเมื่อกี้ที่มึงบอกว่าจะดูดไตอ่ะ
เออ ไปเด้อ ไป อื
ลิ้นครับลิ้น
มสวัสดีครับ
โอ้พี่ขอบคุณนิกนะที่แบบตั้งใจถ่ายงานในออฟฟิศ
ครับผมผมช่องผมครับพี่
เฮ้ย
ยกช็อตแรงด้วย ช่วงนี้มาช่วงนี้มา ช่วงนี้กำลังมาเครื่องกำลังพอดี
อารมณ์กำลังดีอารมณ์กำลังดี
อืมช่วงนี้กำลังทรงงานดี
อ๋อเมื่อกี้ที่มึงแบบขออนุญาตสั่งจิ้มจุ่มชุดใหญ่มา
ใช่ครับ
นึกว่าอยากแดกอ๋อเปล่าครับอยากถ่ายคลิป
ใช่ครับพี่อยากกินอยากกิน
คุณพ่อยังสบายดีไหมครับ
อ่าจังสบายดีครับ
ก็ดีครับ
เห็นพี่ภูมิอยากลดน้ำหนักไงเราก็เลยสั่งหม้อจุ่มมาให้
แต่มุมนี้มันไม่ดีนะครับ
ทำไมครับ
มันทำให้ผมเป็นคนหน้าหม้อครับ
เฮ้ย ตาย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 
ไม่ใช่หม้อธรรมดานะครับ
ทำไมครับ
หม้อดำ
เฮ้ย ไปสาม ไปนะครับลวกครับลวก
sneaker แปลว่าอะไรนะ sneaker จริงแล้วแปลว่ารองเท้า
อ่าแต่เวลาอยู่ในวงเล่าเขาเรียกว่า
เจ้าชู้
เขาให้เยอะมากเลยนะดูมีปูมีปู
อันนี้คือร้านนี้เขาคุ้มจริงๆครับเพราะว่าชุดใหญ่เขาจะให้ แบบ
อืม
เต็มเต็มจุกๆครับแล้วก็
ชุดนี้สามพัน
ใช่สามพันแปด ก็ไม่ได้ไม่ได้แพงอะไร
จ่ายสามงวดครับ
อ๋อผ่อนจ่ายได้
อ๋อมีผ่อนชำระ ครับ
ผ่อนได้ด้วยนะครับผม
ผ่อนได้ด้วย
แต่ว่าเราไม่มีตะเกียบปะ
ใครมาร้านแม่ครัวหัวร้อนนะครับถ้ายังไม่มีเงินสดจ่ายก็ผ่อนได้
อ่า
อันนี้ได้เต็มที่สี่ปีเลยนะครับ
ไป
เราเข้าใจและเข้าถึงวิถีจริงๆครับ
มันซึมแล้วนี่
อุ้ยมีไข่ด้วยมีไข่
ดัน
ฮะแสดงว่ามันเป็นปูตัวผู้เหรอครับ
อ่าใช่ครับ
จบเลยตบเลย
จบแล้ว
ไม่จะตบเลย
มันทำยอดให้ได้เยอะ
มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ช้าก่อน
ครับ
เขามีถ้วยมาให้
โอเค
มีแต่จานใช้
เอามา
เส้นกูหันมามึงเถอะ
น้อย
อันนี้นะพ่อพูดแต่เรื่องดำน้ำ
ให้ท่านประธานก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมยังไม่รับนะครับผมรอปลาเผาครับ
ได้ครับ
ผมรอปลาเผาเพราะผมคือหัวหน้าเผาครับ
มาแล้วว่าเผา
เติมนะคะว่านี่รอนินทาคนอยู่ค่ะอย่ามาเข้ากล้อง
โอเคโอเคโอเค อ่า
อ่าคือว่า
ยัง ขอบคุณครับ
อ่า
ผมได้กินปูตัวผู้แล้วครับ
อ่าผู้ใหญ่เปิดก่อนเน่
เป็นวิถี
อืม
แซ่บครับแซ่บ
ครับเว้ยมาแล้วเว้ย
มาครับ ผมจะดูดไข่ปู
โอ้ไข่ กินไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
แล้วเมื่อกี้ที่มึงบอกว่าจะดูดไตอ่ะ
เออ
อืม แซ่บ
โน้ต พี่ขำเลยนะ
ลิ้นแตะลิ้นแตะ
เหรอ
พี่รออยู่นะ
แปลกๆไหม
เอ
พี่น่าจะมีประสบการณ์ทางด้านนี้
อ
สุดๆ
เออ
อย่างนี้ไหม
เออ เออ แหละ อ่าโอเค
ไม่สากกระเบือ อือหือ ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อืมตัวซื้อปูไม่ได้ใส่
อร่อยแล้ว
บ่
ไปเด้อกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อืมอุ้ย ดี เออดีมากเลย
วัน ที่รับ
อืมเหมือนเขาเคี่ยวน้ำซุปมาแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะนี่อืมดู อืม อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะเข้มข้น
น้ำจิ้มนะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ให้ผ้าขาวม้าต้อนรับ
ไปเด้อ ไป สุดยอดครับเมนูใหม่จากร้านแม่ครัวหัวร้อนครับที่ไร่จิตภักดีครับมา <coughs> มาเชิญชิมเชิญรับชมรับประทานได้ครับ
เรื่องครับ เอาละครับขอชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเข้าสู่ ในการชักชวนครับ
อ่าครับลองดูครับลองดูลองดูลองดู
พี่ออสหลีกนะครับ
ห้าสี่
สามอะไรคนละชักเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สองไป
ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาลอง ชิมดูครับ ชิมอาหาร มีหลายอย่างครับ ตำมะละกอครับ
อืม
แล้วก็
แล้วไฮไลท์ครับไฮไลท์คือ
ตำกล้วยหัวครับ
อ่า